เด้อค่ะ เฮาสิมาเอากิ่งบักสีดาที่เฮาตอนไว้ลงถุง อันนี้เป็นกิ่งที่สามแล้ว ภูมิใจขนาดดีใจคัก <laughs> สิบ่ชัดปานใดมืดแล้วค่ะมื้อนี้ฝนสิตกแล้วบ่ได้ออกไปไสดอกมื้อนี้ ก็เลยต้องฟ้าวไปหา หางานก่อนเดี๋ยวสิบ่มีงานส่งกิ่งเพิ่นเริ่มสีเข้มแล้วเด้อค่ะเห็นบ่ สิออกเป็นน้ำตาลแล้วเฮาลงถุงได้ เพราะว่าคันกิ่งยังขาวๆอ่ะกิ่งเพิ่นยังบ่ได้แข็งแรงเฮาก็ยังบ่ทันได้ลงเด้อค่ะเด้อต้องรอให้เพิ่นกิ่งออกสีน้ำตาลจักหน่อย เห็นบ่ มืดแล้ว ออกหลายเลยเด้อค่ะอันนี้เป็นฝรั่งหงเป่าสือเด้อค่ะไส้แดง ออกลูกให้เฮากินแล้ว แซ่บอยู่ค่ะแซ่บอยู่ ไปซื้อกิ่งพันธุ์มาตั้งแต่ ไอ้ วัดคุณอินเด้อค่ะ ตั้งแต่หลายปีแล้วล่ะเพิ่นหั้นบ่ได้ออกลูกให้เฮากินจักเทื่อเพราะว่า หาหม้องปลูกบ่ได้เด้อค่ะย้ายหม้องปลูกรอบที่สอง ได้หม้องปลูกทางพู้นก็บ่ค่อยบ่ค่อยดีปานใดบัดนี้เราก็เลยไปตอนมาเด้อค่ะ ติดกับเล้าไก่ ก็ตัดแต่งกิ่งก็ยากเด้อค่ะก็เลยสิย้ายกิ่งสิย้ายหม้องเพิ่น อันนี้เราต้องใช้มือแบบว่าเบาๆแหน่เบามือเด้อค่ะเพราะว่าย้านรากเพิ่น ย้านเพิ่นอันรากเพิ่นไอ้ ขาดต้องเบามือ แรงบ่ได้ โอ้ยก็คัตเตอร์เราก็บ่คม ทุกคนฝนตกแล้ว อาจจะเสียงดังได้จักหน่อยเด้อ แต่บ่แน่ใจว่าเราใช้ไมค์มันตัดเสียงได้บ่ ตอนที่เราซื้อมาเพิ่นก็บอกว่าตัดเสียงได้อยู่เดะ บัดเทื่อเอามาใช้ก็ลางเทื่อก็ตัดได้แหน่ตัดบ่ได้แหน่เด้อค่ะ แต่ก็ดีกว่าบ่มีอยู่เพราะว่าเราเป็นคนเสียงเบาเด้อค่ะคันบ่ได้ใช้ไมค์น่ะ บ่ดังเลย บ่ได้ยินเสียงเลยแหละโอ้มาแล้วฝนมาแล้วอู้ชุ่มฉ่ำเด้อค่ะมื้อนี้ มื้อนี้ก็สิบ่ได้ออกไป เฮ็ดคลิปข้างนอกแล้วปกติยามมื้อแลงนี่เด้อค่ะเป็นเวลาเฮ็ดคลิปของเราแต่ว่า มื้อนี้ ค่ำมาเพิ่นก็ฝนตกสิบ่ได้ไปเฮ็ดดอก ฟ้าวไปตัดเอากิ่งฝรั่งมาก่อน <laughs> ย้านบ่ได้งานเด้อค่ะ อ่ะ แต่อันนี้เรามาเฮ็ดถุงเราก่อนถุงเราก็สิใส่ดินลงไปจักหน่อยก่อนเด้อค่ะ รองก้นถุงก่อน โอ้บัดมาเนาะค่ะเนาะมาก็แบบมืดมาเลยเด้อค่ะ สาดอยู่เด้อนี่หมองก็ดี อันนี้ตอนมาโดนโดนแห้งเนาะค่ะ เราใส่กะปิตอนตอนที่เราตอนน่ะเพิ่นก็ใส่แบบกะปิเด้อค่ะ ไอ้น้ำยาเลี้ยงรากเราน่ะปกติเขาเจ้าก็สิมีน้ำยาเนาะค่ะเนาะ น้ำยาเลี้ยงรากเห็นบ่นี่โดนจนว่า ช่วงที่เราตอนตอนนั้นน่ะน่าจะเป็นหน้าแล้งเด้อค่ะ ช่วงหน้าแล้งน่ะเพิ่นจะติดยากแหน่เพราะว่าตุ่มตอนเราก็อาจจะแห้งเนาะค่ะเนาะ แต่พอนี่ล่ะค่ะเพิ่งมาหน้าฝนเนี่ยเพิ่งจะออกราก แกะค่อยๆเด้อเด้อนี่ เพราะว่า ตุ่มตอนเพิ่นค่อนข้างจะแห้งแล้วค่ะ หยุดแล้ว แล้วก็ไปหาไม้มาเด้อค่ะ เสียบไว้แล้วก็มัดไว้เด้อค่ะ ป้องกันกิ่งเพิ่นโยกเด้อค่ะ รากเพิ่นสิได้บ่บ่ขาด แล้วก็เติมดินให้เต็มถุงเลยค่ะ ทุกคน ใส่เสือกฟางนี่แหละค่ะ มัด มัดติดกับไม้เด้อค่ะ ไม้ค้ำเพิ่นบ่ให้เพิ่นโยกเยกได้ นี่ ตอนนี้เราก็รดน้ำเด้อค่ะ แล้วก็ตั้งไว้ให้รากเพิ่นออก เราจึงเอาไปลงแปลงได้ ให้รากเพิ่นโตเต็มถุงก่อน ป้องกันแบบว่าเพิ่นตายเนาะค่ะเนาะ เวลาเราเอาไปปลูก ชัวร์เลยบ่เทื่อนี้รอดแน่นอน ถ้ารากเต็มถุงแล้ว โอเคค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะเด้อ ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ให้เฮานำได้ไร่แสนฮักเขมราฐบ้านเฮาค่ะ เว้าเว้าแข่งกับฝนนะคะ เสียงฝนอย่างแห้งเลย ไปละค่ะ ค่ะทุกคนค่ะ